แรกนะครับ สนามแรกจะแข่งกันที่ สนามโลซาวประเทศกาตาร์นะครับ ก็จะ มีการเตรียมความพร้อมเนี่ยก่อนไปเนี่ยมีน้องทั้ง 3 คนก็คือน้องหยก น้องข้าวกล้องน้องมิกนะครับน้อง 3 คนนี้เราก็มีการไปเตรียมความพร้อมร่างกายมาแล้วเป็นการฝึก เรื่องของทักษะต่างๆ ผมคิดว่าความพร้อมของน้องๆทั้ง 3 คนตอนนี้ค่อนข้างพร้อมมากนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากแล้วก็อยากจะ ให้น้องๆตั้งใจก็คือเรื่องของวินัยในการเตรียมความพร้อมความเป็นมืออาชีพนะครับ แล้วก็ในการลงไปฝึกในแต่ละครั้งเนี่ยอยากเห็นถึง การเตรียมความพร้อมก่อนแข่งขันให้ดีที่สุด คือการฝึกซ้อมการ qualify ตรงนี้ก็คาดหวังว่าน้องจะหาข้อมูลให้ดี เพราะอย่างน้อง2คนเนี่ยก็คือข้าวกล้องกับมิกเนี่ยเป็นปีแรกที่ไปอาจจะต้องไปเรียนรู้ทั้งเรื่องรถ แล้วก็เรื่องสนามเองด้วยที่เป็นครั้งแรก ส่วนน้องหยกเนี่ยจะเป็นปีที่2ที่ได้ไปแข่งที่นี่ ก็อาจจะต้องหาความแม่นยำในสนาม แล้วก็เรียนรู้ทั้ง3คนเนี่ยคืออยากให้มีสมาธิในการแข่งขัน เพราะว่ามันเป็นสนามเปิด สนามแรกนะครับ ในการฝึกซ้อมในแต่ละครั้งเนี่ยก็อยากให้มีข้อมูลให้มากที่สุดนะครับ ในการแข่งขัน ตลอดทั้งปีเนี่ยคืออยากให้เก็บคะแนนสะสมให้ได้ทุกสนาม อยากให้จบการแข่งขันก็ อยากให้เต็มที่ที่สุดครับประมาณนี้ครับ